เอ่อสวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทย วันนี้วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมอยู่ที่สวนยางพาราแห่งหนึ่งนะ อ่าทีนี้ท่านท่านจะเห็นนะว่าสวนยางนี้ใช้ยาฆ่าหญ้าอย่างหนัก เริ่มจากริมถนนไปเลยนะนี่นี่ร่องยาฆ่าหญ้าครับนะ ทีนี้ระหว่างระหว่างระหว่างร่องยางจะเห็นว่าเขาเขากวาดใบยางลงไปอยู่ในร่องนะคงจะทำเป็นแนวกันไฟ ใบยางนี่ยังไม่ย่อยสลายเลยนะครับนี่ ใบยางยังยังไม่ย่อยสลายครับนะ อ่าส่วนส่วนตรงโคนต้นของต้นยางจะเห็นว่าหญ้าหญ้าเฉาครับหญ้าหญ้าเฉาตายครับนะทีนี้ถ้าถ้าดูดูยอดยางนะดูยอดยางนะจะเห็นว่าบางต้นเนี่ยยอดตายนะยอดยอดตายครับ ใบยางมีขนาดเท่าใบมะยมนะใบยางมีขนาดเท่าใบมะยม และยางก็หน้าตายแล้วครับนะยางหน้าตายแล้วกรีดไม่ได้แล้วครับนะจะชี้เห็นว่ายาฆ่าหญ้านี้ทำลายจุลินทรีย์จนหมดครับ จุลินทรีย์ที่ย่อยสลายนะขนาดใบยางที่เขากวาดไว้ในร่องกลางเนี่ยยังไม่ย่อยสลายเลยครับนะ หญ้าเพียงสะบักสะบอมนะและในขณะเดียวกันต้นยางก็สะบักสะบอมด้วยครับ นี่คือมหันตภัยของชาวสวนยางพารานะครับว่า เพราะฉะนั้นอย่าใช้ยาฆ่าหญ้าในสวนยางครับ นี่เห็นไหมครับอืม เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ต้องเลิกครับ อันนี้คือการเกษตรแบบการทำลายล้างครับนะทำลายล้างทั้งจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินทำลายล้างทั้งต้นต้นพืชทุกชนิดครับรวมทั้งสุดท้ายก็ทำลายคนด้วยครับนะทีนี้จะแก้ปัญหาอย่างอย่างนี้ได้อย่างไรครับ วิธีแก้คือหยุดยาฆ่าหญ้าครับนะ แล้วใส่ปุ๋ยคอกอย่างอย่าง สองตันต่อไร่อย่างที่ผมเคยพูดครับนะแล้วฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมครับนะ ยางก็จะค่อยฟื้นตัวมาครับ ดินก็จะ จุลินทรีย์ในดินก็จะค่อยๆ ขยายตัวเจริญเติบโตขึ้นมา แล้วทำให้ดินมีชีวิต พอดินมีชีวิต ดินก็จะผลิตอาหารเลี้ยงพืช พืชก็จะสร้างผลผลิตเลี้ยงคนครับจำไว้ครับนะถ้าถ้าใช้ไอสารเคมียาฆ่าหญ้าแบบนี้ครับนะให้หยุดแล้วใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเสมครับนะสงสัยโทรมานะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก หรือไม่ก็เข้าไปที่ YouTube ช่องครูเสมบุญเสนาครับ ขอย้ำอีกครั้งครับว่ายาง ยาฆ่าหญ้าเป็นอันตรายมากกว่าที่คุณคิดสวัสดีครับ